ผมเกริกฤทธิ์ จันทร์สว่างนะครับตำแหน่ง Building Engineer นะครับ ของศูนย์ River City Bangkok นะครับ River City Bangkok นะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับงานศิลปะงาน antique นะครับแล้วก็การจัดนิทรรศการต่างๆนะครับให้กับคนรักงานศิลปะนะครับ เรารู้จักกับ Premier Product มาสักพักนะครับด้วยความที่ศูนย์ River City เองนะครับเป็นเครือของทางอีตันไทยนะครับก็เราเคยร่วมงานกับทาง Premier Product มา สักพักและในเครือของเรานะครับก็เลยเรียกใช้บริการนะครับเข้ามาดูแลเกี่ยวกับ System แล้วก็ Equipment ของทางศูนย์เองนะครับ ใช้บริการเกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสียนะครับของทาง Premier Product จากที่เดิมทีนะครับพบว่าค่าน้ำนะครับที่เราพบปัญหาว่ายังไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานก็ดีขึ้นแล้วก็ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับที่ทางกฎหมายกำหนดไว้ ครับผมก็ฝากทางศูนย์ River City ไว้ด้วยนะครับว่า ทางศูนย์เราเองนะครับเป็นศูนย์เกี่ยวกับการบริการงานศิลปะงาน antique นะครับแล้วก็การจัดงานนิทรรศการต่างๆแล้วก็ส่วนของ Premier Product เองนะครับด้วยความที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน System งานระบบงานปรับปรุงน้ำนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสามารถใช้บริการได้